EDIFIER เป็นอีกแบรนด์หนึ่งนะครับที่คนเล่นหูฟังจะรู้จักนะครับ ซึ่งรุ่นที่ผมเอามา test ครั้งเนี้ยชื่อว่า EvoBuds นะครับ ทางแบรนด์เขาบอกว่าจุดเด่นเนี่ยคือเรื่องของการที่ใช้ AI Translation ในการเอา AI มาแปลภาษาได้นะครับ แต่ว่าถ้าดูที่หน้ากล่องจริงๆเนี่ยมันจะมีคุณสมบัติเยอะแยะบอกหมดเลยนะครับอ่ะอย่างแรกนะครับก็จะบอกว่ามี powerful bass ในราคาประมาณ สองพัน บาทเนี่ยเรื่องเบสแน่นเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับ ถัดมาคือเรื่องของ Adaptive เอ เอ็น ซี นะครับ เป็นการตัดเสียงรบกวน แล้วก็มีไมค์สองตัวในการโทรเพื่อให้เสียงมันใสเคลียร์ชัดนะครับ แล้วก็ใช้งานร่วมกันกับตัวเคสเนี่ยได้สูงสุด สามสิบห้า ชั่วโมงนะครับ driver ขนาด สิบสาม มิลลิเมตร ที่สำคัญเลยครับเขามี multi point ในการ pair หูฟังเข้ากับอุปกรณ์ได้ สอง เครื่องพร้อมกันได้นะครับ สุดท้ายเลยนะครับก็คือมีการกันน้ำกันฝุ่นที่ ไอ พี ห้าสิบสี่ นะครับ ส่วนเรื่องการชาร์จนะครับ รุ่นนี้มีระบบชาร์จเร็ว สิบห้า นาที ใช้งานได้ สาม ชั่วโมงนะครับ ก็ถือว่าดีมากสำหรับเวลาที่รีบเร่งนะ ฝาด้านบนเนี่ยเป็นแบบเงานะครับ ด้านล่างเป็นแบบด้านทำให้มันมีมิติความสวยงามของตัวเคสมากขึ้นนะครับ ข้างบนเงาแค่ไหนก็เอาง่ายๆว่าถ้าเกิดถือไว้แล้วส่องหน้าผมเนี่ยจะเห็นหน้าผมสะท้อนอยู่เลย คือมันเงามากนะครับ ส่วนการเปิดเนี่ยจะเห็นว่ามันตัดเฉียงนะครับ มันทำให้ดูมีความสวยงามมากขึ้น เปิดปุ๊บ นี่ ในแง่ของตัวคุณภาพเสียงเนี่ยเขารองรับที่ แอล แดค แล้วก็เป็น Hi-Res ด้วยนะทำให้เสียงได้คุณภาพดี ในราคามา สองพัน ต้องบอกว่าหูฟังนี้เด่นมากครับ เพราะว่าเขาเชื่อมต่อด้วย Bluetooth 6.1 ซึ่งมันหายากมากในยุคนี้ที่ใช้ Bluetooth 6.1 นะครับ ถามว่า Bluetooth 6.1 มันดียังไง เอาง่ายๆนะครับ ก็คือว่า latency มันต่ำ เวลาที่เราเอาไปเล่นเกม หรือทำอะไรที่มันต้องการซิงค์เสียงกับภาพเนี่ย ความหน่วงมันต่ำมาก มันทำให้ภาพกับเสียงมันตรงกันนะครับ ซึ่งดีไซน์ของรุ่นนี้เนี่ยมันเป็นแบบ earbud นะ แล้วก็ใส่กระชับมากนะ คือบางรุ่นมันต้องเป็น in-ear ถึงจะแบบกระชับใช่ไหม แต่ว่าอันเนี้ยผมรู้สึกว่ามันเป็น earbud ที่กระชับมาก แล้วก็ใส่สบาย บางรุ่นที่ผมใส่อ่ะ มันรู้สึกมันจะดันตัวหูอะพูดง่ายๆ แต่อันเนี้ยใส่สบาย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับสรีระของใบหูแต่ละคนนะ แต่อันเนี้ยสำหรับผมอะคือใส่สบายแล้วก็กระชับมากเลย ทีนี้เรามาดูเรื่องการตั้งค่ากันบ้างนะครับ ซึ่งรุ่นนี้สามารถโหลดแอปมาติดตั้งได้เพื่อตั้งค่าแล้วก็อัปเดตเฟิร์มแวร์นะครับ เอ่อ ที่อยากให้ดูเลยคืออย่างแรกนะครับ เป็นเรื่องของการทำ noise cancellation ตัดเสียงรบกวนนะครับ เราจะมีการใช้งาน สาม แบบตามมาตรฐานเลยคือว่าเป็นการใช้งานปกติ ถัดมาคือตัว ambient sound ambient sound เนี่ยคือการรับเสียงรอบข้าง แต่สังเกตนะครับว่าเขาจะมีให้เปิดโหมดว่าจะให้มันดังแค่ไหน ซึ่งมันคือการดูดเสียงอะว่าให้ได้ยินมากน้อยแค่ไหนนะครับ ซึ่งส่วนตัวผมเป็นคนที่ชอบโหมดนี้มาก เพราะว่า เวลาใส่หูฟังอะ แล้วอยากฟังเสียงคนรอบข้าง หรือเดินทางเดินถนนอย่างเงี้ย เราควรเปิดโหมดนี้เพื่อความปลอดภัย เพราะไม่งั้นบางทีเสียงแตรเสียงอะไรต่างๆ เราไม่ได้ยินไงนะครับใช้โหมดนี้มันดีมากๆ และอีกอย่างหนึ่งคือ เวลาที่เราทำการ พูดคุยกับคนรอบข้างอะสนทนา เราไม่จำเป็นต้องถอดหูฟังเข้าออกเพื่อจะคุยนะครับ พอเราจะคุยแล้วแค่เปิดโหมด Ambient Sound ขึ้นมา เราก็จะได้ยินเสียงรอบข้างนะครับ ถัดมาคือ Noise Cancellation นะครับ ก็เป็นการตัดเสียงรบกวน ซึ่งรุ่นนี้เขาเคลมไว้ว่าตัดเสียงรบกวนได้สูงสุดที่ สามสิบแปด เดซิเบล ซึ่ง มันช่วยให้เสียงรบกวนรอบข้างอะ หายไปแทบทั้งหมดเลย ถือว่าเป็นการตัดเสียงรบกวนที่ดีมากๆนะครับ ถัดมานะครับก็เป็นเรื่องของตัว Sound Effect นะ ซึ่ง ก็มีหลายๆแบบให้เลือกนะครับ ก็เอาง่ายๆมันคือ Equalizer แหละ ซึ่งจากที่ผมลองฟังมานะครับ ผมรู้สึกว่า มันเป็นหูฟังที่ เสียงดีมากในราคาประมาณ สองพัน ซึ่งถ้าคุณซื้อจริงอ่ะ มันจะได้ราคาต่ำกว่า สองพัน นะ เพราะว่าเขาขายเป็นแพลตฟอร์มใช่ไหม ซึ่งแพลตฟอร์มก็จะมีส่วนลดอะไรต่างๆตลอดอยู่แล้ว ฉะนั้นซื้อจริงๆอ่ะมันอยู่ที่ราคาประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย หนึ่งพันสองร้อย แล้วแต่ช่วงเวลานะครับ ฉะนั้นในราคาพันกว่าบาทอ่ะกับเสียงอย่างนี้คุณภาพอย่างนี้อ่ะผมถือว่าเป็นหูฟังที่คุ้มค่ามากๆนะครับ character เสียงเนี่ยผมรู้สึกว่าในราคา สองพัน เนี่ยมันเป็นหูฟังที่ดีมากๆรุ่นหนึ่งเลยนะครับ ก็คือ ตามที่เขาบอกหน้ากล่องเลย เขาเน้นเรื่องเบส เพราะว่าหูฟังในช่วงราคาประมาณ พันสองพัน เนี่ยหลายๆรุ่น เบสไม่ออก มันมาแต่แบบ เสียงมันไม่ค่อยมี dynamic นะครับ แต่รุ่นนี้เนี่ยเขาให้ range เสียงมาค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็ ให้เบสมาเยอะ ฟังรู้ว่าเป็นเบส แต่ลักษณะของเบสอ่ะมันไม่ใช่เบสที่เป็นแบบ punchy ที่กระแทก หรือว่าไม่ใช่เบสที่หวานนุ่มนะครับ เป็นเบสที่เออฟังแล้วรู้ว่าเป็นเบสนะครับ แค่นั้น แล้วก็เสียงร้องชัดนะครับ เสียงอุปกรณ์ต่างๆก็โอเคนะครับ ทีนี้ ถัดมาเลยคือเรื่องของตัว game mode นะครับ อย่างที่บอกไปว่ารุ่นนี้มันมี Bluetooth หกจุดหนึ่ง ใช่ไหม ฉะนั้น มันสามารถส่งสัญญาณ latency ที่มันต่ำมากๆ ฉะนั้นถ้าคุณเอาไปเล่นเกมอ่ะ มันเป็นหูฟังตัวหนึ่งที่เล่นเกมได้ดี ทีนี้ถัดมาที่น่าสนใจคือตัว Volume Guard ครับ ก็คือเขาจะมีการ ปกป้องใบหูของเรา นะครับ ก็คืออย่างแรกเป็นการ limit เสียงไว้ไม่ให้เสียงดังเกินนะครับ limit ไว้เลยว่าจะให้ดังไม่เกินกี่เดซิเบล มันอาจจะมีหนังบางเรื่องที่เขา mix เสียงบางตอนให้มันดังกว่าปกติ ซึ่งตรงนี้แหละมันอาจจะดังเกิน limit นะครับ เขาก็เลยมีตัว Volume Guard ขึ้นมา เพื่อป้องกันไม่ให้เสียงมันดังเกินไปนะครับ ตั้งได้สูงสุดที่ แปดสิบห้า เดซิเบลนะ ซึ่งก็ถือว่าดังมากแล้วนะ โอเค ถัดมาเป็นเรื่องของตัว Time Reminder ก็คือ เป็นการเตือนเราว่าเราใส่หูฟังมาแล้วกี่นาทีนะครับ ซึ่งที่จริงแล้วอ่ะตามหลักการเลยแม้ว่าหูฟังอ่ะจะสามารถฟังต่อเนื่องได้สูงสุดถึง เจ็ด ชั่วโมงนะครับสำหรับรุ่นนี้นะ แต่เราก็ไม่ควรใส่ยาวๆ เจ็ด ชั่วโมงนะ มันจะทำให้หูเรามีปัญหานะครับ ถัดมาที่อยากให้ดูนะครับ คือเรื่องของการ translate ด้วย เอ ไอ ก็คือแปลภาษาด้วย เอ ไอ เนี่ย หลายคนงงว่าแปลยังไง เอาง่ายๆนะครับ มันจะให้เราเป็นคนที่พูดผ่านตัวไมค์ของหูฟัง ส่วนอีกคนนึงอ่ะพูดผ่านตัวไมค์ของตัวมือถือนะครับ แล้วก็จะมีการสื่อสารสนทนาไปนะ อย่างอันเนี้ยเราให้ฝั่งหนึ่งเป็นภาษาอังกฤษใช่ไหมอ่ะเราเป็นคนไทยก็เลือกอันนี้เป็นไทยนะ แล้วก็อ่ะผมลองพูด สวัสดีครับ โอเค นี่คือฝั่งที่ผมพูดไปเขาก็จะแปลเป็นฮัลโหลให้นะครับ ส่วนเรื่องของ Multi Point ที่ pair อุปกรณ์ได้ สอง อย่างพร้อมกันเนี่ย ผมลอง pair กับมือถือสองเครื่องนะครับ ก็รู้สึกว่ามันทำงานได้ค่อนข้างฉลาดนะ มันไม่ได้แบบเหมือนกับว่าเครื่องนึงรับโทรศัพท์ อีกเครื่องนึงทำนู่นทำนี่แล้วมันจะชนกันอะไร มันจะไม่มีอาการนี้นะ ทำได้ค่อนข้างฉลาดเลยนะครับ หรือว่าบางคนอาจจะ pair เป็นมือถือกับเป็นตัวแท็บเล็ตหรือมือถือกับคอมก็ได้เหมือนกันนะครับ มันทำงานได้ค่อนข้างฉลาดเลยสำหรับตัว Multi Point นะครับ ส่วนเรื่องของคุณภาพการโทรการใช้ไมค์นะครับ ก็ต้องบอกว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ฟังรู้เรื่องนะ ก็คือเสียงใสเสียงเคลียร์ระดับหนึ่งเลยนะครับ สื่อสารรู้เรื่องไม่หงุดหงิดนะครับ โอเคเลยนะ โดยรวมก็ถือว่าเป็นหูฟังอีกรุ่นหนึ่งที่คุ้มค่านะครับ เพราะว่าถ้าซื้อจริงๆเนี่ยในช่วงที่มันมีส่วนลดเนี่ยราคามันอยู่ที่พันกว่าบาทแค่นั้นเองนะ ผมรู้สึกว่าเป็นราคาที่หลายๆคนซื้อไหว นักศึกษาก็ซื้อไหว ราคาไม่แรงเกินไปนะครับ ก็ถือว่าเป็นรุ่นที่เสียงโอเค ให้ฟีเจอร์ต่างๆมาค่อนข้างครบเลยนะครับ แล้วก็ได้ Bluetooth หกจุดหนึ่ง ซึ่งอันนี้ผมถือว่ามันล้ำมากนะ แล้วก็ตัว เอ เอ็น ซี ที่ตัดเสียงรบกวนได้ถือว่าดีมากเลยนะ เป็นความที่คุ้มมากนะ ผมแปะตะกร้าไว้ให้ละ สนใจก็ไปกดซื้อตามได้นะครับ โอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ อยากรู้อะไรก็คอมเมนต์ไว้ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ